หนึ่งร้อย ข้อคิดดีๆจากคนที่ประสบความสำเร็จวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังไปพร้อมกันครับ แนวคิดเรื่องเป้าหมาย หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ถ้าไม่มีเป้าหมายคุณจะเดินไปทางไหนก็ได้แต่ไม่มีวันถึงที่หมาย สอง อย่ากลัวที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่ ความฝันที่ยิ่งใหญ่สร้างแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ สาม เปลี่ยนความฝันเป็นแผน แค่ฝันยังไม่พอต้องลงมือทำให้เป็นจริง สี่ โฟกัสที่เป้าหมายระยะยาว คนที่ประสบความสำเร็จคิดถึงอนาคตมากกว่าปัจจุบัน ห้า แบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอน วิธีไปถึงยอดเขาคือเดินทีละก้าว หก มีความยืดหยุ่นในเป้าหมาย บางครั้งเราต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อให้ถึงเป้าหมายเดิม เจ็ด ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้ ถ้ามันง่ายเกินไปมันอาจไม่คุ้มค่าพอ แปด มุ่งมั่นกับเป้าหมายแม้ไม่มีใครเชื่อ ความสำเร็จเริ่มจากศรัทธาในตัวเอง เก้า เขียนเป้าหมายลงกระดาษ เป้าหมายที่เขียนไว้มีโอกาสสำเร็จมากกว่า สิบ ทบทวนเป้าหมายของคุณทุกวัน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังเดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แนวคิดเรื่องความพยายามและการทำงานหนัก สิบเอ็ด ความสำเร็จไม่มีทางลัด มีแต่คนที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่ไปถึงได้ สิบสอง ทำมากกว่าคนอื่น สิบ เท่า ถ้าคุณทำเหมือนคนทั่วไปคุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนคนทั่วไป สิบสาม ความขยันคือโชคชะตา ยิ่งคุณทำงานหนักโอกาสก็ยิ่งเข้าข้างคุณ สิบสี่ ยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลว สิบห้า ฝึกฝนทุกวัน ความเชี่ยวชาญมาจากการทำซ้ำๆอย่างตั้งใจ สิบหก อย่าหาข้ออ้าง คนที่ประสบความสำเร็จมองหาทางไปต่อไม่ใช่ข้ออ้างที่จะหยุด สิบเจ็ด เลือกทำงานที่รัก แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าทำงานเลยตลอดชีวิต สิบแปด ไม่มีใครเก่ง ตั้งแต่วันแรก ทุกคนเริ่มจากศูนย์แล้วเรียนรู้จากประสบการณ์ สิบเก้า ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่เริ่มทำก่อน คนที่รอความสมบูรณ์แบบมักไม่ได้เริ่มต้นเลย ยี่สิบ มีวินัยแม้ไม่มีใครคอยดู ความสำเร็จวัดกันที่สิ่งที่คุณทำตอนที่ไม่มีใครเห็น ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ แนวคิดเรื่องการเรียนรู้และพัฒนา ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือกุญแจสู่ความสำเร็จ คนที่ฉลาดไม่เคยหยุดเรียนรู้ ยี่สิบสอง อ่านหนังสือวันละนิด ความรู้ใหม่ๆ ทำให้คุณนำหน้าคนอื่น ยี่สิบสาม เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุด ยี่สิบสี่ ฟังให้มากกว่าพูด คนที่ฉลาดมักเป็นผู้ฟังก่อนเป็นผู้พูด ยี่สิบห้า อย่ากลัวที่จะถาม คำถามที่ดีนำไปสู่คำตอบที่ยิ่งใหญ่ ยี่สิบหก ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า เพราะสภาพแวดล้อมมีผลต่อความสำเร็จของคุณ ยี่สิบเจ็ด พัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาเล็กๆน้อยๆสะสมไปเรื่อยๆนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ ยี่สิบแปด เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ทำตามแนวคิดและพฤติกรรมของพวกเขา ยี่สิบเก้า อย่าหยุดตั้งคำถาม ความสงสัยนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ สามสิบ ฝึกคิดนอกกรอบ โลกนี้เป็นของคนที่กล้าคิดแตกต่าง ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ แนวคิดเรื่องความคิดบวก สามสิบเอ็ด ความคิดกำหนดชีวิต คุณคิดแบบไหนคุณก็จะเป็นแบบนั้น สามสิบสอง เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่มีใครเชื่อมั่นคุณ สามสิบสาม ความล้มเหลวคือโอกาส ทุกปัญหามีทางออกเสมอ สามสิบสี่ โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ แล้วคุณจะมีพลังมากขึ้น สามสิบห้า อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเติบโต สามสิบหก คิดบวกแม้ในวันที่แย่ เพราะทุกปัญหามีวันผ่านไป สามสิบเจ็ด หัวเราะกับตัวเองให้เป็น ชีวิตไม่ต้องจริงจังเกินไป สามสิบแปด เลือกมองหาสิ่งดีๆในทุกวัน แม้วันที่เลวร้ายก็มีสิ่งดีอยู่เสมอ สามสิบเก้า พลังของคำพูดสำคัญกว่าที่คิด คำพูดที่ดีสร้างอนาคตที่ดี สี่สิบ อย่าปล่อยให้ใครมาทำลายความฝันคุณ คุณต้องเป็นคนที่เชื่อในฝันของตัวเองมากที่สุด ข้อ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ แนวคิดเรื่องการจัดการเวลา สี่สิบเอ็ด เวลากับเงินต่างกันเงินหาใหม่ได้แต่เวลาไม่ได้ ใช้เวลาของคุณให้คุ้มค่า สี่สิบสอง เริ่มต้นวันให้ถูกต้อง สิ่งที่คุณทำตอนเช้าส่งผลต่อทั้งวัน สี่สิบสาม จัดลำดับความสำคัญก่อน อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่สำคัญ สี่สิบสี่ โฟกัสทีละอย่าง การทำหลายอย่างพร้อมกันทำให้ไม่มีอะไรเสร็จสมบูรณ์ สี่สิบห้า ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน งานที่ยากที่สุดควรทำก่อน สี่สิบหก มีตารางเวลาชัดเจน การวางแผนทำให้คุณควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น สี่สิบเจ็ด อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ทำตอนนี้อย่ารอให้พร้อมก่อน สี่สิบแปด ใช้เวลากับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณทำให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้า พักผ่อนให้พอ ร่างกายและสมองต้องการการฟื้นฟู ห้าสิบ เวลากับความสนุกต้องสมดุล ทำงานหนักได้แต่ต้องมีเวลาพักด้วย ข้อ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ แนวคิดเรื่องการเงินและความมั่งคั่ง ห้าสิบเอ็ด อย่าใช้จ่ายมากกว่าที่หาได้ เก็บออมก่อนใช้จ่าย ห้าสิบสอง ให้เงินทำงานแทนคุณ ลงทุนให้เป็นแล้วคุณจะไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต ห้าสิบสาม สร้างรายได้หลายทาง อย่าพึ่งพาแหล่งรายได้เดียว ห้าสิบสี่ เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่เป็นเครื่องมือสำคัญ ใช้มันให้ฉลาด ห้าสิบห้า อย่ากลัวการลงทุน ความเสี่ยงที่คำนวณมาแล้วเป็นสิ่งจำเป็นของความมั่งคั่ง ห้าสิบหก รวยไม่ใช่แค่มีเงินแต่ต้องมีอิสรภาพทางการเงิน เป้าหมายคือใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องทำงาน ห้าสิบเจ็ด ใช้เงินเพื่อซื้อเวลา จ่ายเงินให้คนอื่นทำงานที่คุณไม่จำเป็นต้องทำ ห้าสิบแปด วางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งเกษียณได้เร็ว ห้าสิบเก้า เงินเป็นผลลัพธ์ของคุณค่า สร้างคุณค่าให้คนอื่นแล้วเงินจะตามมาเอง หกสิบ อย่าปล่อยให้เงินควบคุมคุณ คุณต้องเป็นคนควบคุมเงินไม่ใช่ให้เงินควบคุมชีวิตคุณ ข้อ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ แนวคิดเรื่องความสัมพันธ์และการสร้างเครือข่าย หกสิบเอ็ด คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่อยู่รอบตัวคุณ เลือกคบคนให้ดี หกสิบสอง สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คนที่สำเร็จไม่เคยเดินคนเดียว หกสิบสาม ช่วยเหลือก่อนขอความช่วยเหลือ การให้สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง หกสิบสี่ ฟังมากกว่าพูด คนฉลาดรู้ว่าอะไรสำคัญในการสนทนา หกสิบห้า ความจริงใจคือหัวใจของมิตรภาพ สร้างเครือข่ายด้วยความจริงใจ หกสิบหก คำพูดของคุณคือแบรนด์ของคุณ จงรักษาคำพูดและความน่าเชื่อถือ หกสิบเจ็ด เชื่อมโยงกับคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จส่งต่อกันได้ หกสิบแปด ให้เครดิตกับคนอื่น คนที่แบ่งปันเครดิตมักได้รับความเคารพ หกสิบเก้า อย่ากลัวที่จะพูดคุยกับคนแปลกหน้า ทุกคนสามารถเป็นโอกาสได้ เจ็ดสิบ อย่าเสียเวลาคบคนที่ดึงคุณลง คนที่ดีทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ข้อ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ แนวคิดเรื่องสุขภาพและจิตใจ เจ็ดสิบเอ็ด สุขภาพดีกว่าสิ่งใด ถ้าไม่มีสุขภาพดีเงินก็ไม่มีความหมาย เจ็ดสิบสอง ออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง เจ็ดสิบสาม กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารคือพลังงานของร่างกายและสมอง เจ็ดสิบสี่ นอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนสำคัญพอๆกับการทำงาน เจ็ดสิบห้า ฝึกสมาธิและสติ ทำให้จิตใจสงบและมีพลัง เจ็ดสิบหก ควบคุมอารมณ์ให้ดี อารมณ์ที่ดีช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด อย่าทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง การพักเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เจ็ดสิบแปด หัวเราะบ่อยๆ ชีวิตที่มีเสียงหัวเราะคือชีวิตที่ดี เจ็ดสิบเก้า อยู่กับปัจจุบัน อย่าจมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต แปดสิบ ให้เวลากับครอบครัว พวกเขาคือหลักฐานของทุกความสำเร็จ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ แนวคิดเรื่องความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม แปดสิบเอ็ด ไอเดียดีๆเกิดขึ้นตอนที่คุณเปิดใจ อย่าจำกัดตัวเอง แปดสิบสอง ลองทำสิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากการทดลอง แปดสิบสาม อย่ากลัวที่จะผิดพลาด นวัตกรรมเกิดจากการลองผิดลองถูก แปดสิบสี่ แรงบันดาลใจมาจากการลงมือทำ รอให้พร้อมไม่ได้ต้องเริ่มเลย แปดสิบห้า มองเห็นโอกาสในปัญหา นวัตกรรมเริ่มจากการแก้ปัญหา แปดสิบหก คิดนอกกรอบ ไอเดียที่ดีที่สุดมักดูบ้าในตอนแรก แปดสิบเจ็ด จงเป็นต้นฉบับ โลกไม่ต้องการสำเนาต้องการความเป็นคุณ แปดสิบแปด สร้างสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น นั่นคือนิยามของนวัตกรรมที่แท้จริง แปดสิบเก้า ศิลปะและธุรกิจต้องไปด้วยกัน ความคิดสร้างสรรค์ทำให้ธุรกิจมีชีวิต เก้าสิบ อย่าหยุดสร้างสรรค์ โลกต้องการไอเดียใหม่ๆ เสมอ ข้อ เก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตและความสุข เก้าสิบเอ็ด เงินซื้อความสุขไม่ได้แต่ซื้ออิสรภาพได้ อิสรภาพคือความสุขที่แท้จริง เก้าสิบสอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แข่งกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เก้าสิบสาม ความสุขมาจากการรู้จักพอ ยิ่งอยากได้มากยิ่งทุกข์มาก เก้าสิบสี่ ทำสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้นทุกวัน ชีวิตควรมีเป้าหมายที่ทำให้คุณลุกจากเตียงอย่างกระตือรือร้น เก้าสิบห้า ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นจำไม่ได้ว่าใครคิดอะไร คนอื่นไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณ เก้าสิบห้า ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นจำไม่ได้ว่าใครคิดอะไร คนอื่นไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณ เก้าสิบหก ใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วคุณจะให้ค่ากับทุกช่วงเวลา เก้าสิบเจ็ด ให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าวัตถุ ความทรงจำมีค่ากว่าของที่จับต้องได้ เก้าสิบแปด รักตัวเองก่อนที่จะแบ่งปันความรักให้ผู้อื่น คุณไม่สามารถให้สิ่งที่คุณไม่มี เก้าสิบเก้า อย่าปล่อยให้ความกลัวขัดขวางคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ตรงข้ามกับความกลัวของคุณ หนึ่งร้อย สุดท้ายแล้ว จงมีความสุขกับชีวิต ความสำเร็จที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตที่คุณรัก ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึง หนึ่งร้อย ข้อหวังว่าทุกท่านที่ฟังจบจะได้แนวคิดดีๆ และนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตได้นะครับสุดท้าย